<laughs> ครับอ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกัน เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับจริงๆมีคำถามหลังบ้านมาอีกแล้วครับเดี๋ยวมาตอบคำถามกันทีเดียวเลยว่า วัสดุที่ผมใช้ครับ เห็นครั้งที่แล้วพี่เก้ผสมถ่าน แล้วผสมถ่านมันดียังไง แล้วกับวัสดุปลูกที่เขาขายกันตามท้องตลาดมันแตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามกันเลย
โอเค
นะ มาดูครับ
นี่ยังไงมั่งเนี่ยมีอะไรสัดส่วน
ตัวนี้ผมใช้เป็นใบก้ามปูล้วนซึ่งปกติที่สวนผมก็จะใช้ใบก้ามปูอย่างเดียวแหละผสมออสโมโคสบ้างเพิ่มมูลไส้เดือนบ้างนะครับแต่ครั้งนี้ผมผสมถ่านไปจริงๆแล้วเพื่อเพิ่มความโปร่งเนาะ
อื
ของแล้วก็จริงๆถ่านเนี่ยจริงๆก็มีธาตุอาหารรองที่เป็นประโยชน์กับพืชอยู่นะครับพอเวลาเราใช้ถ่านจริงๆถ้าเราใช้ใบก้ามปูอย่างเดียวเวลาเขาย่อยเนี่ยคือบางทีเขาก็จะแน่นขึ้นเรื่อยๆ
ม อื
นะครับก็จะทำให้บางทีน้ำขังบ้างอะไรบ้างอ่ะเราก็ใส่ถ่าน
ม แล้วสัดส่วนเป็นยังไงอะคะพี่เก้
สัดส่วนที่ผมใช้ก็ตอนนี้คือถ่าน
อ๋อช้อนผสมได้เลยใช่ไหม
หนึ่งผสมเลย
ผสมเลยไหม
ถ่านหนึ่งแล้วก็ใบก้ามปูสอง
อ๋อ2 ต่อ 1เนาะ
โอเค
โอเคอันนี้แบบ
แล้วก็มีคำถามมาอีกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้ววัสดุปลูกครับตามท้องตลาดเป็นยังไงที่เขาขายปลูกเสน่ห์จันทร์กันจริงๆว่ามันดี
เออ อ๋อ